สวัสดีครับ ผมไปโตมงคลนะครับ EP นี้ก็เป็น EP แรกนะครับของปลานิลโตมงคลหนองคายนะครับ ทุกท่านทราบกันไหมครับว่าปลานิลในบ้านเราใครเป็นผู้นำเข้ามา แล้วก็ปลานิลในจังหวัดหนองคายมีเลี้ยงแบบไหนบ้าง สุดท้ายนะครับปลานิลในแบบฉบับของโตมงคล เป็นแบบไหน ถ้าอยากรู้ตามไปดูเลยครับ
เรื่องราวความเป็นมาของปลานิลนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พศ 2508 นะครับ สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้น้อมเกล้าถวายปลาน้ำจืดในตระกูลทิลาเปียจำนวน 50 ตัว แด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ทรงพระราชทานชื่อปลาชนิดนี้นะครับ เป็นภาษาไทยว่าปลานิลซึ่งมีความหมายว่าสีดำนะครับ หรือสีนิลนะครับ หลังจากนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้กรมประมงนะครับ เพาะขยายพันธุ์ลูกปลาอีกจำนวนมาก จนถึงวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2509 จึงได้พระราชทานลูกปลานิลขนาด 3-5 เซนติเมตรจำนวน 10,000 ตัว ให้แก่อธิบดีกรมประมงและสถานีประมงต่างๆ อีกจำนวน 15 แห่งทั่วไทยเลยนะครับ ต่อมาพระองค์ทรงรับสั่งนะครับ ให้เร่งรัดศึกษาวิจัยพันธุกรรมนะครับทำให้ปลานิลเนี่ยมีขนาดตัวที่โตมากขึ้นนะครับ ได้เนื้อมากขึ้น จนเป็นสายพันธุ์ที่บริสุทธิ์เลยนะครับ และพระราชทานชื่อใหม่นะครับ ว่าปลานิลสายพันธุ์จิตรลดาครับผมจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับปลานิลก็ได้กลายมาเป็นปลาเศรษฐกิจตัวหนึ่งของคนไทยนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านจำนวนมากนะครับ ซึ่งปลานิลเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับ มีทั้งโอเมก้า 3 นะครับ แล้วก็มีโปรตีนที่สูงด้วยนะครับ ดีต่อสุขภาพมากมายเลยครับ เรื่องต่อมาเราจะพูดถึงรูปแบบการเลี้ยงปลานิลในจังหวัดหนองคายนะครับ จริงๆแล้วปลานิลนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ ไม่ว่าจะในบ่อดิน บ่อดินปูผ้าใบหรือบ่อปูนหรือแม้กระทั่งกระชังแม่น้ำเองนะครับ เลี้ยงได้หมดเลยนะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือปลานิลในกระชังแม่น้ำโขงนะครับหนองคายเองมีทั้งหมด 9 อำเภอนะครับ มี 6 อำเภอที่ติดแม่น้ำโขงครับ ซึ่งหนองคายก็ไม่ใช่จังหวัดเดียวนะครับ ที่เลี้ยงปลานิลกระชังแม่น้ำโขงนะครับ ก็ยังมีเมืองเลย มีบึงกาฬ มีมุกดาหาร มีอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งจังหวัดเหล่านี้นะครับก็ได้อานิสงส์ที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ซึ่งวิถีชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำเกษตรกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดใบยาสูบ พืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ ข้าว หรือแม้กระทั่งเลี้ยงสัตว์นะครับ วัวควายนะครับที่ได้กินหญ้าอยู่ตามริมแม่น้ำนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือปลาแม่น้ำต่างๆที่อยู่ในแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งถ้าได้มาในจังหวัดหนองคายก็จะได้ชิมได้ทานกันนะครับผมข้อดีของการเลี้ยงปลานิลกระชังแม่น้ำโขงนะครับที่แตกต่างจากรูปแบบอื่นนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือการได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ซึ่งชาวบ้านที่ไม่มีที่ดินมากนักนะครับ ก็สามารถทำอาชีพนี้ได้นะครับ ข้อดีข้อที่2นะครับก็คือจะเลี้ยงได้หนาแน่นกว่าในรูปแบบอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบ่อดินนะครับ ถ้าเราใส่ปลานิลเข้าไปนะครับ เราจะใส่ลงไปในบ่อได้แค่ 15-20 ตัวต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ถ้าคุณเลี้ยงปลานิลกระชังแม่น้ำโขงนะครับ เราจะสามารถใส่ปลานิลลงไปในกระชังนะครับ ด้วยจำนวน 50 ถึง 60 ตัวต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรเลยนะครับผมข้อดีข้อที่3นะครับคุณไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าในการเติมอากาศลงไปเลยนะครับ ซึ่งปลานิลเป็นปลาที่ต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลานะครับ การเลี้ยงในเชิงพาณิชย์นะครับ ถ้าคุณเลี้ยงในระบบปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อดินหรือบ่อปูน ซึ่งไม่มีการถ่ายเทน้ำหรือมีการถ่ายเทน้ำน้อยนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเติมอากาศลงไปนะครับ แต่ถ้าคุณเลี้ยงในกระชังแม่น้ำโขงนะครับ ออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับ มันจะไหลมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเพียงพอต่อการอยู่อาศัยของปลานิลอยู่แล้วนะครับ คุณก็จะประหยัดพลังงานไฟฟ้าไปได้มากเลยครับ ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับ คุณจะได้ปลานิลนะครับที่เนื้อแน่นและไม่มีกลิ่นดินเลยนะครับ เรียกได้ว่าใครที่มาหนองคายแล้วไม่ได้ชิมปลานิลกระชังแม่น้ำโขงนะครับ ถือว่าคุณมาไม่ถึงหนองคายนะครับ ในทางกลับกันนะครับ การเลี้ยงปลานิลในกระชังแม่น้ำโขงนะครับ ก็มีข้อเสียนะครับ เพราะว่าแม่น้ำโขงเองนะครับ เป็นแหล่งน้ำสาธารณะนะครับ ไหลผ่านมาหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนเอง ลาว ไทย หรือเวียดนามนะครับ ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงทั้งสิ้นนะครับครับ การเลี้ยงปลานิลในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ เกษตรกรท่านใดก็ดูว่าพื้นที่ของท่านเหมาะสมกับรูปแบบใดนะครับ ใครที่สนใจจะเลี้ยงปลานิลนะครับ ก็สอบถามไปที่กรมประมงในแต่ละพื้นที่ของท่านได้เลยนะครับ มาดูกันในส่วนของปลานิลกระชังแม่น้ำโขงในแบบฉบับของร้านโตมงคลกันนะครับ ร้านโตมงคลเองนะครับ เลี้ยงปลานิลในกระชังแม่น้ำโขงเท่านั้นนะครับ ไม่มีแหล่งน้ำอื่นนะครับ โดยจุดที่เลี้ยงนะครับจะอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับตำบลบ้านหม้ออำเภอเมือง ตำบลปะโค ตำบลเมืองหมี ตำบลกวนวัน ตำบลหินโงม และตำบลบ้านเดือนะครับ โดยร้านโตมงคลนะครับอยู่กับธุรกิจการเลี้ยงปลานิลกระชังแม่น้ำโขงมาประมาณ 20 ปีแล้วนะครับ โดยปัจจุบันมีกระชังทั้งสิ้นนะครับประมาณ 700 กระชังนะครับ ปลาที่ลงอยู่ในระบบทั้งหมดนะครับประมาณ 2 ล้านตัวนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากการเลี้ยงปลานิลในกระชังแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารสัตว์น้ำของบมจ.เจริญโภคภัณฑ์อาหารนะครับ หรือว่า CP นั่นเองครับ ซึ่งทางร้านก็เป็นตัวแทนจำหน่ายแบบครบวงจรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกพันธุ์ปลา อาหาร ยา หรือวิตามินต่างๆนะครับ ผู้ใดที่สนใจผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำของทาง CP นะครับ ก็สามารถสอบถามมาทางร้านโตมงคลได้เลยนะครับ เรามาต่อกันด้วยเรื่องของปลานิลกระชังแม่น้ำโขงกันนะครับ กระชังในแบบที่ร้านใช้นะครับ ก็มีหลากหลายไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกว้างคูณยาวนะครับ3คูณ3เมตร3คูณ6เมตร4คูณ6เมตร หรือ2คูณ2เมตรนะครับ นี่คือไซส์กว้างคูณยาวนะครับ ส่วนความลึกนะครับก็อยู่ที่ 1.8 ถึง 2 เมตรนะครับ เรามาดูกันในส่วนตัวกระชังกันนะครับ ส่วนแรกครับเป็นส่วนของโครง โครงเราจะทำจากเหล็กท่อประปาครับหนา 6 ขุน กว้างคูณยาวคูณสูงก็ตามที่ได้แจ้งไปข้างต้นนะครับ ในส่วนที่2นะครับเป็นส่วนของอวนไซส์เดียวกับโครงเลยนะครับ มีขนาดตาอวน 2-3 เซนครับ ส่วนที่ 2 นี้เอาไว้ขังปลาไม่ให้หลุดออกนอกกระชังครับ ส่วนสุดท้ายด้านในสุดนะครับ เป็นส่วนของอวนตาถี่ หรือเราเรียกกันว่ามุ้งฟ้านะครับ ชั้นสุดท้ายนี้เอาไว้ไม่ให้อาหารปลาหลุดออกนอกกระชังครับ ส่วนของลูกพันธุ์ปลานิลนะครับ เราจะใช้ปลานิลหมันหรือปลานิลแปลงเพศเป็นเพศผู้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะให้การเจริญเติบโตที่ดีกว่าเพศเมียนะครับ ส่วนไซส์ที่ลงจะเป็นไซส์ 15-30 ตัวต่อกิโลนะครับ ความหนาแน่นต่อ1กระชังนะครับ จะอยู่ที่ 60 ตัวต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็ส่วนของหัวอาหารปลาที่ใช้เลี้ยงในเชิงพาณิชย์นะครับ ทางร้านนะครับใช้อยู่แบรนด์เดียวมา 20 ปีแล้วนะครับ ในท้องตลาดเองก็มีอยู่หลากหลายแบรนด์นะครับ เกษตรกรท่านใดเชื่อมั่นในแบรนด์ไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามใจท่านเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของการเลี้ยงปลานิลกระชังแม่น้ำโขงในแบบฉบับของร้านโตมงคลนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับ EP นี้สำหรับ EP หน้านะครับเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับก็ติดตามกันได้นะครับทางเพจ Facebook ปลานิลโตมงคลหนองคายนะครับหรือว่าทางช่อง YouTube ปลานิลโตมงคลหนองคาย Channel นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา